ศาลศาลก็ถ้าไม่มีน้องหมาเยอะก็มีน้องแมวเยอะนี่มีน้องแมว น้องแมวเขามุดเข้าไปใต้รถ เจ้าหนูน้อย นี่นี่คือบริเวณหน้าศาลเจ้าค่ะก่อนที่จะเข้าไปน้องเมียวน้องเมียวจ๋าเข้ากล้องหน่อยลูก เมียวเมียวค่ะเข้ากล้องหน่อย ค่ะก็มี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 ขายขายมะพร้าวนะคะลูกละสิบบาทเอาเงินใส่เซฟ ค่ะก็คงเอาไปทานเพื่อสิริมงคลมั้งนะคะ นี่ค่ะ บริจาคใดๆก็ใส่ใส่ตู้เซฟไว้ได้ ตู้บริจาคดอกไม้ธูปเทียนน้ำมัน มีน้องเมียวเยอะค่ะ เดินต้อนรับกัน โต๊ะ โต๊ะนี้เป็นโต๊ะเจ้าพ่อเสือนะคะ โต๊ะนี้ก็เป็นโต๊ะ ปักกุงค่ะ ค่ะก็ถ่ายให้ชมกัน